พี่หมีสวัสดีครับ ก่อนรับชมวิดีโอ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ <sighs> รองหัวหน้าฐานอีกที่ ก็คือตรงนี้แล้วล่ะครับ นายเหรอ สองคนนี้แยกแยะชิปออกไหม ไม่ออก ดูเหมือนใช่ว่าผู้ทดลองทุกคนจะมีแนวโน้มที่แปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดได้ ทำไมนายถึงมาที่นี่ได้ ก็แค่บังเอิญ หาเจอแล้ว ประวัติที่รองหัวหน้าเขาคิดค้นวิจัย ใกล้จะมืดค่ำแล้ว ถ้าหัวหน้ายังไม่กลับมาอีกแล้วก็ วางหมิง นายหมายความว่ายังไง หรือว่านายคิดจะทิ้งหัวหน้าไว้งั้นหรอ ฉันคิดว่าพวกเราอ่ะออกไปก่อนดีกว่า เปล่าสักน้อย แค่เพื่อความปลอดภัยของทุกคน หัวหน้าทางนี้ครับ หัวหน้าไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ไม่เป็นไร นี่คือหมู่ซาง และหวินอัน เขาจะร่วมทีมกับเราจนถึงเมืองเอส มันอีกแล้วงั้นเหรอ บริษัทไบโอซอฟก่อนวันสิ้นโลกยึดธรรมชาติดำเนินชีวิต วิจัยไวรัสเป็นหลัก ทวนภารกิจของพวกเราหน่อยสิ ทีมต่อสู้คือหมู่ซาง ปายจือ หวางหมิง อาปิน รับผิดชอบบุกเข้าตึกไบโอซอฟพยายามจัดการกับซอมบี้ เขียนแลนด์มาร์คให้ราบคาบ กลุ่มฉุกเฉินมีชั้น หลีเสวียน เล่อหยิงเฝิง เหวินอัน ยืนยันเส้นทางการถอนตัว หลังที่รับคำสั่งปลอดภัย ให้รีบเก็บรวบรวมข้อมูล ขอให้ทุกคนจำให้ดี ความปลอดภัยมาเป็นลำดับแรก นึกไม่ถึงเลยว่านายจะตอบรับช่วยเราง่ายๆแบบนี้ แบบนี้จะได้เร็วหน่อยไม่ใช่หรอ อีกอย่างถ้าเป็นข้อมูลของไบโอซอฟ ไม่แน่อาจจะมีส่วนช่วยให้เข้าใจภาวะของปลายจือได้ สุดยอดมาก จะอยู่ตรงนี้หรอ มันจะวุ่นวายเอานะสิ อีกอย่างถ้าตอนนี้มีข่าวแบบนั้นงอกออกมา ไม่ว่ายังไงก็จะเกิดความวุ่นวายได้ นี่เดี๋ยว ยายหวินหูนั่นยังไม่ตาย คุณยังมีความเกี่ยวข้องกับเขาหรอกนะ สิ่งนี้มันน่ารำคาญ ต้องกำจัดทิ้งไป แก ถ้าจะโทษก็ต้องโทษผู้หญิงคนนั้น ไม่ทำตามบทของฉัน นายต้องการอะไร ฉันรู้ว่านายแข็งแกร่งมาก เพราะฉะนั้นจัดการกับนายยังไงล่ะ ก็ต้องใช้วิธีพิเศษ ช่วยด้วย ช่วยด้วย คิดจะฆ่าฉัน เขาคิดจะฆ่าพวกเรา หัวหน้า อาปินโดนพวกเขาฆ่าแล้ว เขายังคิดจะฉวยโอกาสฆ่าผมด้วย อะไรนะ เป็นไปไม่ได้ นี่ต้องเข้าใจผิดอะไรกันแน่ โอ๊ย เจ็บจะตายอยู่แล้ว น่ากลัวชะมัด สำหรับเรื่องนี้ นายมีอะไรจะพูดหรือเปล่า ผมพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อหรอก งั้น เชิญออกไปจากทีมฉัน ไปกันเถอะ วินอัน หัวหน้าปล่อยฆาตกรไปแบบนี้เลยเหรอครับ ควรฆ่าเขานะครับ หัวหน้าครับ เราต้องทำภารกิจต่อเหรอครับ ร่างกายคุณ อย่างน้อยก็ต้องเอาหลักฐานของอาปินมอบให้ครอบครัวเขา ว่าแต่นายเธอขาไม่เจ็บหรอ สองคนนั้นน่ะสู้ไม่เก่ง ผมไม่สบายใจ ถ้าคุณจะเข้าไปคนเดียว ถึงจะเป็นวินาทีสุดท้าย ผมก็อยู่เคียงข้างหัวหน้าครับ ดีมาก งั้นพวกเรา โอ้ อ๋อ ทำไมกัน ที่บอกว่าจะอยู่กับคุณจนวินาทีสุดท้าย ผมก็ไม่ได้กลืนน้ำลายตัวเองนะ แต่สิ่งที่มันขวางทางก็ต้องกำจัดไป คุณก็ควรที่จะถึงเวลาแล้วล่ะ แก แก ทำไมถึง คุณไม่ได้กินยาเม็ดนั้นลงไปเหรอ นายคิดว่าอย่างไงล่ะ นายทายถูกแล้วล่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าควรจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี คนฉลาดไม่พึ่งการเดาหรอก จำไว้ซะ